สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตเกี่ยวกับความพยายามในการระงับผู้อพยพที่จะเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมาย ย้อนไปถึงในประเทศเอกวาดอร์และป่า Darién Gap มีรายละเอียดยังไงบ้างไปฟังด้วยกันค่ะ หัวข้อนี้นะคะเป็นหัวข้อที่ทางสหรัฐนั้นเขาต้องการพยายามที่จะตัดไฟแต่ต้นลม ตามที่เราได้เล่าข่าวกันมาโดยตลอดนะคะว่าผู้อพยพที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐบาลสหรัฐนั้นไม่เพียงแต่จะเพิ่มความเข้มงวดภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น เช่นมีการออกนโยบายชายแดนใหม่ๆนะคะจำกัดจำนวนผู้อพยพที่จะเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา มีการปฏิบัติการมีการร่วมมือกันระหว่างประเทศสหรัฐกับเม็กซิโก และเมื่อจะแก้ไขปัญหาให้ครบทุกจุดจริงๆนะก็คงจะต้องไปดูเส้นทางการอพยพของผู้ที่อพยพเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายด้วยว่าเขาใช้เส้นทางไหน หนึ่งในเส้นทางที่ป๊อป top hit มากนะคะ ก็คือเส้นทางที่เดินฝ่าป่าที่ชื่อว่าป่า Darién Gap ค่ะ ล่าสุดทางรัฐบาลสหรัฐนั้นต้องการตัดไฟแต่ต้นลมค่ะ สหรัฐอเมริกาตกลงร่วมมือกับประเทศปานามานะคะ ซึ่งปานามานั้นตั้งอยู่ใกล้ๆกับประเทศโคลัมเบีย และเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ป่า Darién Gap อยู่ด้วย โดยทางประธานาธิบดีโฮเซ ราอูล มูลิโนได้ตกลงจับมือกับประเทศสหรัฐอเมริการ่วมมือกันว่าจะเนรเทศผู้อพยพออกจากป่า Darién Gap วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศปานามานั้นลงนามในข้อตกลงร่วมกันช่วยกันเนรเทศผู้อพยพที่ต้องการข้ามป่า Darién Gap ออกจากประเทศปานามา โดยนางเอเดรียนวัตสันโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของประเทศสหรัฐกล่าวว่าข้อตกลงนี้ทำขึ้นร่วมกันระหว่างสองประเทศเพื่อลดจำนวนผู้อพยพที่ลักลอบว่าจ้างให้พาตนเองนั้นข้ามป่า Darién Gap ซึ่งเป็นการเดินทางที่โหดร้ายทารุณมากและมีจุดหมายสำคัญคือประเทศสหรัฐอเมริกา ป่า Darién Gap นั้นตั้งอยู่ในประเทศปานามา เป็นป่าที่มีภูเขาเชื่อมระหว่างทวีปอเมริกาใต้และทวีปอเมริกากลางตามภาพนี้เลย ลักษณะป่าคือเป็นอย่างเงี้ยป่ารกชื้นนะคะ ร้อนชื้น เป็นเส้นทางที่ผู้อพยพจากทวีปอเมริกาใต้และหลายๆประเทศนิยมใช้เพื่อเดินทางมายังสหรัฐอเมริกา หรือเดินทางไปยังประเทศแคนาดา เส้นทางการเดินทางข้ามป่า Darién Gap นั้นมีความยาวมากถึง หกสิบหก ไมล์หรือประมาณ หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร ดี เอช เอส หรือกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินั้นได้เปิดเผยว่าในปี สองพันสาม นั้นจำนวนผู้อพยพที่เดินทางข้ามป่า Darién Gap มีมากถึง ห้าแสน คน ครึ่งล้านค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกาจึงประกาศว่าจะมีความร่วมมือกันกับประเทศปานามา ร่วมมือกันยังไงบ้างคะ สองเรื่องค่ะ หนึ่ง กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิหรือ ดี เอช เอส นั้นจะส่งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของประเทศสหรัฐที่มีประสบการณ์ในการคัดกรองคำร้องขอลี้ภัย ไปอบรมเจ้าหน้าที่ชาวปานามา อย่างเช่นว่าคัดกรองผู้มีคุณสมบัตินั้นจะตรวจสอบยังไงว่ามีคุณสมบัติในการขอลี้ภัยจริงๆ สมควรได้รับการคุ้มครอง ให้ขอลี้ภัยจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความคุ้มครอง เพราะว่าไม่มีคุณสมบัตินั้นจะเนรเทศคนเหล่านั้นออกไปยังไง การตัดสินว่าใครจะส่งใครกลับนั้นนะเป็นการใช้กฎหมายคนเข้าเมืองของปานามาไม่ใช่ของสหรัฐอเมริกา เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไปที่นั่นเพื่อไปช่วยอบรมนะคะ ไปช่วย train ให้ไปช่วยทำให้ดูว่ากฎหมายนี้มันปรับใช้ยังไง ไม่ได้ใช้กฎหมายของสหรัฐอเมริกา สหรัฐไม่มีส่วนในการตัดสินก็ make sense นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นในประเทศปานามาเอง อย่างที่สองก็คือสหรัฐให้เงินอีกแล้ว สหรัฐจะช่วยออกค่าใช้จ่ายในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในการเนรเทศผู้อพยพให้แก่ปานามา เช่น มีการออกค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินหรือค่าเครื่องบินเช่าเหมาลำเพื่อใช้ในการเนรเทศผู้อพยพที่เดินทางเข้าประเทศปานามาอย่างผิดกฎหมายกลับประเทศตัวเองไป อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้ไม่ได้มีการประกาศออกมาว่าจะให้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ ประธานาธิบดีของปานามา ประธานาธิบดีโฮเซราอูล มูเลโนนั้นให้คำมั่นสัญญาค่ะว่าไม่เพียงแค่จะมีการทำอย่างที่พูดมานะคะ ที่จะมีการพยายามเนรเทศออกไปแล้วก็พยายามที่จะใช้กฎหมายอย่างถูกต้อง แต่ยังมีการสัญญาด้วยว่าจะปิดป่า ปิดป่า Darién Gap นะคะ เพราะเป็นป่าที่มีอันตรายมาก ทั้งในด้านภูมิศาสตร์ แล้วก็มีโจรอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าในเมื่อเรารู้ว่าจะมีคนเดินผ่าน โจรมันก็มาตรงนี้นะคะ อาจจะมีการดักปล้นทำร้ายร่างกายหรือต่างๆ จึงทำให้ต้องมีการจ้าง local หรือคนท้องถิ่น native ให้เป็นคนไกด์พาเราไป ก็คนเหล่านี้ก็รับเงินในการจ้างอย่างผิดกฎหมายด้วยนะคะ และประธานาธิบดีมูริโนยังบอกด้วยว่าจะลงโทษเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้อพยพข้ามป่า Darién Gap เพราะเป็นการให้การอำนวยความสะดวกแก่ผู้อพยพที่ต้องการย้ายถิ่นย้ายประเทศอย่างผิดกฎหมาย เรื่องนี้นะคะ ป่าทั้งป่าใหญ่ด้วยอ่ะ จะปิดยังไง มันปิดได้หมดจริงๆหรอ เขาจะใช้ทรัพยากรยังไงที่จะปิด ใช้เงินมากแค่ไหน จะปิดได้ไหม ปิดได้จริงหรือเปล่า ตามดูกัน หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วย และถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ถึงเวลากดแล้วค่ะ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้คุณได้รับแจ้งเวลาที่สำนักงานของเราลงคลิปใหม่ๆค่ะ และช่องทางการติดตามข่าวสารจากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ